ล้มแล้วลุก ใจอย่าท้อ ควรต่อสู้ ให้มันรู้ว่าจะแพ้สักแค่ไหน แม้ลุกแล้วเดินไม่ได้ให้คลานไป ต้องมีวันถึงจุดหมายได้แน่นอน สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมเขตนาคา รายงานตัวครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเขตจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็ผมจะอยู่ประมาณ เจ็ด วันนะครับ หากลูกค้าท่านไหนที่อยู่ในเขตบริเวณนี้ที่ต้องการให้เขตนาคาไปช่วย support ก็ เรียกใช้ได้นะครับ ผมก็รับงานซ่อมเครื่องยนต์เบรกคลัตช์ช่วงล่างไฟฟ้ารถยนต์แอร์รถยนต์แล้วก็งานเชื่อมนะครับ ผมให้บริการทั่วประเทศไทยเรานะครับ ก็ท่านไหนมีความประสงค์ก็แจ้งล่วงหน้าเลยนะครับ ผมจะจัดคิวให้ ให้เหมาะสมนะครับ ก็งานผมก็มาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ผมก็ทำคนเดียวลุยคนเดียวนะครับ ผมเป็นพวกศิลปินเดี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวกับใคร ก็เรื่องงานก็สู้จนหัวขาดนะครับ แต่เรื่องนักเลงก็ไม่สู้นะครับ ไม่สนใจเรื่องนี้นะครับ ก็เมื่อวานนี้วันที่แปดผมก็ได้ไปฝึกอบรมอารักขาบุคคลสำคัญนะครับ ตอนนี้ผมตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นงานพิเศษนะครับ ก็ผมยังรับงานซ่อมเครื่องยนต์เบรกคลัตช์ช่วงล่างไฟฟ้ารถยนต์แอร์รถยนต์แล้วก็งานเชื่อมนะครับ ก็ ผมก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ก็คลิปไหนที่ผิดพลาดไปหรือเขตนาคาพูดไปผิดไป หรือ ไม่เหมาะไม่สมในสิ่งต่างๆที่ผมได้ ถ่ายทอดไปก็ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคน โง่นิดนึงครับ ก็แต่มีเจตนาที่ดีนะครับ ไม่มี อะไรแอบแฝงพวกเราพูดตรงๆนะครับ เราจะไม่ปิดบัง อยากรู้เรื่องอะไรก็ถามได้ ตอบไม่ได้เราก็จะหาคำตอบมาให้นะครับ ก็ขอยุติ คลิปการถ่ายทอด เรื่องงานซ่อมเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ